ครับสวัสดีนะครับวันนี้อยู่กับช่างเมธ DIY นะวันนี้ช่างเมธ DIY จะพาไปดูวิธีการทำแคร่ไม้ไผ่นะครับ ก่อนอื่นเราจะเอา ความกว้างนะครับ1.20 เมตร เราก็จะตัดไอตัวกลาง1.20 เมตรนะครับ จะใส่ไอตัวข้าวนี้เราจะเอา6อัน เนี่ยนะครับ เราจะเอา6อันนะครับ เพราะว่า ปลอดภัยไว้ก่อน เดี๋ยวมันจะหักนะครับที่จริงเอาแค่5อันก็พอนะครับ5อันก็เหลือนะครับแต่ว่า ไม้เราเยอะเราจะใส่เป็น6อันเลยนะครับ ไอตัวนี้เราได้แล้วนะครับ
ครับเราก็จะทำการเจาะไม้ไผ่นะครับ ผมมาร์กรูไว้แล้วนะครับ ก็จะเจาะ6รูนะครับ ฝั่งละ6รูนะครับ ใช้คอนซอที่เจาะ กับลูกบิดประตูนะครับ ประทาบกับไม้ให้มันได้พอดีนะครับ มันจะได้พอดีนะครับเอาที่ทาบกับไม้ให้มันได้พอดี
ครับนี่นะครับที่เราเจาะไว้แล้ว นะครับเจาะรูไว้แล้วนะครับ เจาะรูครบแล้วนะครับ เราก็จะทำการประกอบนะครับ นี่นะครับที่เราประกอบแล้ว ทีนี้เราก็จะมาเจาะใส่ริมไม้ ริมมาใกล้ๆริมไม้ก็คือไม้เศษไม้ตัวนี้นะครับ เราเหลาให้มันได้เท่ากับดอก ตัวนี้ ดอกตัวนี้นะครับเนี่ยครับ แล้วเราก็เจาะใส่เลยริม เรายังไม่ต้องเจาะเยอะนะครับ เจาะประมาณนี้ เจาะให้ทะลุ เนี่ยเจาะทะลุแล้วก็ต่อเข้าไปเลยครับ แล้วเราเอากาว หรือเรามีกาวแล้วก็เอากาวทาก็ได้นะครับ เจาะให้มันทะลุนะครับเนี่ยครับ เจาะแล้วต่อให้มันทะลุ เนี่ยไปไล่เจาะเลยครับ เจาะแล้วเราก็ตอกลิ่มเข้าไปนะครับ ครับ นี่นะครับที่เราใส่ลิ่มไปแล้วมาดูใกล้ๆครับ นี่นะครับ แล้วเจาะใส่ลิ่มนะครับ มันก็จะไม่หลุดนะครับ เนี่ยนะครับ แต่มันก็จะโยกหน่อยนะครับแต่มันไม่หลุดนะครับ นี่นะครับ แล้วทีนี้เราก็จะใส่ขา ใส่ลิ่มไปแล้วเราก็จะใส่ขาทำการ เจาะรูเหมือนกันนะครับ เจาะรูเพื่อจะใส่ขา ตั้งขาครับ นี่นะครับ ที่เราใส่ขาไปแล้ว อันนี้เราก็จะฝัง เหมือนเดิมนะครับ ใส่ลิ่ม เนี่ยมันไม่โยกนะครับใส่ลิ่มไปแล้วไม่โยกเอายกดิยกให้หน่อยดิ นี่นะครับใส่ลิ่มไปแล้วมันก็ไม่โยกนะครับ อันนี้เราใส่ลิ่มไปแล้ว นะครับเราใส่ลิ่มไปแล้วเดี๋ยวเราจะเสริมขา นี่นะครับขา ตัวนี้นะครับเราจะเอาไม้ตัวใหญ่สวมให้มันดูใหญ่นะครับและแข็งแรงนะครับ เนี่ยครับเราจะสวมเข้าไปอย่างนี้นะครับ
ครับเราก็จะเอาไม้ตัวใหญ่นะครับสวมเข้าไปนะครับแล้วก็ บากให้มันเข้ากับหน้าไม้นะครับ พอดีไม้เสียนะครับ เราก็จะใช้ลูกหมูหรือหินเจียนะครับ ลูบให้มันเป็นเว้าให้มันเสมอกันหน้าไม้ตัวใหญ่นะครับ มันจะได้แข็งแรงนะครับ ครับ เราก็จะทำการเอาเสาต้นใหญ่สวมเข้าไปในเสาต้นเล็กนะครับ เพื่อความแข็งแรงนะครับ แล้วเราก็เจาะริมใส่เหมือนเดิมนะครับ เราทำคาดไว้แล้ว ทำค้ำกันโยกแล้วนะครับ แล้วก็สวมเข้าไปนะครับ แล้วก็เจาะริมเหมือนเดิมนะครับ เจาะริม3ตัวก็ได้ครับ ครับ อันนี้ผมก็จะใช้ไม้ไผ่ตัวเล็กนะครับค้ำเสากันโยกนะครับ ก็คือเจาะรูแล้วค้ำเข้าไปนะครับ เอาไม้ไผ่เล็กยัดเข้าไปนะครับ แล้วก็ใช้สกรูเกลียวปล่อยหรือสกรูเลสนะครับ ยิง3นิ้วนะครับ ผมจะไม่เอาแปะข้างนะครับ เอาสวมเข้าไปมันจะแข็งแรงกว่านะครับ ทีนี้ก็ใช้ลิ่มเจาะนะครับ เจาะ3ตัวนะครับ ทีนี้ใช้เกลียวปล่อยยึดนะครับ
ครับอันนี้เราก็ไปเหลาไม้มาแล้วนะครับทีนี้เราก็ทำการยิงด้วยตะปู ต้องน้ำก่อนนะครับ
ครับ พอดีไมค์ ไม่ทำงานนะครับ ไมค์ทรยศนะครับ อันนี้เรา ต้องเจาะน้ำก่อนนะครับ ใช้ดอกเล็กเจาะน้ำนะครับ แล้วใช้ตะปูนิ้วครึ่งนะครับ ซื้อมา20 บาทนะครับ ตะปูนะครับ ด้วยงบ20 บาทนะครับ แค่ตัวนี้ แล้วเราก็ตอกตะปูลงไปเลยนะครับ ครับเราก็เอาไม้ไผ่ใส่พื้น เสร็จหมดแล้วนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เราก็หาไม้ไผ่มาปิด ตะปูตรงนี้นะครับ ปิด เหน็บหัวกับท้ายไว้นะครับ แล้วใช้ดอกนำนะครับ และยิงสกรู3นิ้วเข้าไปนะครับ ยิงสัก5ตัวนะครับ ยิงสกรู3นิ้วเข้าไปยึดไม่ให้ไม้มันหัวมันหลุดนะครับ ครับเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับเราตัดหัวไม้ให้มันเสมอกับตัวที่เรายิงไว้เลยนะครับ ตัวแปะหัวนะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องช่างเมธ DIY ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ คลิปนี้สวัสดีครับผม